สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ วันนี้มีรายงานสดนะครับ ที่บ้านขมิ้น หมู่ 4 ตำบลกุดสระอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ พายุเข้านะครับ ให้พี่น้อง ห้ามออกจากบ้านเรือนนะครับลมแรงมากเลยปลิวกลัว เศษ กิ่งไม้หรือเศษสังกะสีมันจะปลิวมานะครับอยู่ในบ้านนะครับผม ด้วยความปรารถนาดี เดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูนะครับสดๆ เนี่ยนะครับ วันนี้ตกหนักแน่ครับผมหลังจากร้อนมา3 วันแล้วระอุจนร้อนแบบ ตับจะแตกครับพี่น้องครับ เนี่ย เดี๋ยวจะ ซูมภาพเข้ามาให้ดูนะครับ นะครับเห็นไหม นะครับ นะครับดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับลมแรงมากพายุ เนี่ยนะครับ นะฮะ ดูนะครับ ลมกันโชกนะครับ นะครับ สังเกตเสาดีแท็กนะครับ แต่ว่าเสาดีแท็กมันจะโปร่ง ยึดโดยสลิงนะครับ ยึดโดยสลิงมันจะ แข็งแรงมากครับผมเสาสัญญาณดีแท็ก นะครับเสียงครับ ต้นลำไย นะครับ สังเกตใบไผ่นะครับ นะครับแรงมากครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ก่อตัวมา3 วันนะครับ วันนี้ตกแน่ครับ นะครับ ลักษณะของเมฆที่จะกำลังจะมีฝนนะครับผม เกิดลมพายุนะครับ ควรอยู่ในบ้านนะครับห้ามออกจากบ้านนะครับ เพราะ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวถ้าฝนตกหนักยังไงก็ จะลงให้ ติดตามดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะตกหนักขนาดไหนครับผม นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ